สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุริยงประชาเขียวนะครับ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงรายนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การเก็บรักษาผลิตภัณฑ์นะครับ ผลิตภัณฑ์ในที่นี้เราจะพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องจักสานนะครับที่ทำมาจากวัสดุที่เป็นธรรมชาติ ปัญหาหนึ่งที่เราเจอบ่อยในวัสดุที่เป็นธรรมชาติก็คือเชื้อรานะครับ ซึ่งจะทำให้ผลิตภัณฑ์มีมูลค่าที่ลดลงนะครับ เรามาดูเลยครับผลิตภัณฑ์ เครื่องจักสานต่างๆมียังไงบ้าง จริงๆเครื่องจักสานก็คือมีตามภูมิภาคทั่วไปนะครับ แต่ละภูมิภาคก็มีเอกลักษณ์ลักษณะเฉพาะตัวของเขานะครับ ขึ้นอยู่กับ ภูมิภาคที่ ที่ผลิตนะครับ ก็จะมีทั้งเครื่องจักสานที่เป็นไม้ เครื่องจักสานที่เป็น เป็นพืชต่างๆนะครับ ก็มีหลากหลายรูปแบบ แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขา ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบธรรมชาติที่นำมาใช้ด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าถ้าดูจากรูปนี้ก็คือจะเห็นได้ว่า เครื่องจักสานมีทั้งกระเป๋านะครับ ที่เป็นขนาดใบใหญ่ กระเป๋าตะกร้า ของชิ้นเล็กๆ หมวก กระติบข้าวนะครับ แล้วก็ของ gift shop ด้านด้านขวามือจะเป็นของ gift shop ต่างๆ เป็นของที่ระลึกสำหรับให้นักท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์พวกนี้ กว่าจะมาผลิตภัณฑ์ที่สวยงาม นะก็ เอามาจากวัสดุที่เป็นธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็คือเมื่อมาทาสีแล้วผลิตภัณฑ์พวกนี้ก็จะอยู่อย่างคงทนนะครับ การพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องจักสานก็ ก็สามารถพัฒนาเครื่องจักสานได้หลากหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะเฉพาะตัวของแต่ละภูมิภาคด้วยนะครับ วัตถุดิบในในการทำเครื่องจักสานนะครับ ก็ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น บางถิ่นก็จะใช้ไม้ไผ่ทั้งหมด บางถิ่นก็จะเป็นตะกร้าหวายต่างๆนะครับ หรือบางถิ่นอาจจะเป็น ผลิตภัณฑ์ที่เป็นพืช พืชที่มีเส้นใยนะครับ เช่นผักตบชวาเราก็สามารถนำมาสานได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าวัตถุดิบที่เรานำมาใช้นะครับ ปัญหาหนึ่งที่เราเราเจอในผลิตภัณฑ์พวกนี้ก็คือ เชื้อราที่มันจะตามมา ซึ่งการทำให้วัตถุ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นธรรมชาติเนี่ยไม่มีไม่มีเชื้อรา อ่ะมันก็สามารถทำได้เนาะก็มีหลากหลายวิธีเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงวิธี อ่าของผมนะครับ ก็คือทางด้านวิทยาศาสตร์ก็จะพูดถึง การนำสารตัวหนึ่งมาใช้เพื่อยับยั้ง จุลินทรีย์นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ เราแบ่งประเภทเครื่องจักสานออกก่อนนะครับ ว่าเครื่องจักสานมี ลักษณะยังไงบ้างนะเครื่องจักสานที่เป็นไม้ไผ่เป็นหวายนะครับ นะ เครื่องจักสานเป็นประเภทเครื่องจักสานที่เป็นเครื่องตักเครื่องตวง อันนี้เราก็ก็เห็นอยู่นะครับ นะก็มีใน ตลาดนะครับ เครื่องจักสานที่เป็นเครื่องใช้ในครัวเรือนนะก็พวกตะกร้าต่างๆนะครับ เครื่องจักสานที่ใช้ในการขนส่งสินค้า ภาชนะไม้ไผ่ สานสะพายหลัง โดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานก็จะมีการใช้งาน เครื่องจักสานพวกนี้ เยอะนะครับ ในขั้นตอนการเตรียมของวัตถุดิบนะครับ ในการ จักสานเนาะก็มีตั้งแต่การเตรียมไม้ไผ่นะครับ ก็คือเราต้องไปหาไม้ไผ่ หรือหาวัตถุดิบอย่างอื่น หรือหาวัตถุดิบที่เป็นหวายเป็นต้นนะครับ จากนั้นเมื่อนำวัตถุดิบมาแล้วก็มีกระบวนการวิธีการต่างๆนะในการให้ได้ ตัวเครื่องจักสานถ้าเป็นไม้ไผ่เราก็ต้องมาจักสานโดยใช้เครื่องมือต่างๆนะครับ เมื่อเราเตรียมวัตถุดิบได้มาแล้ว เราก็ ใช้เครื่องมือนะครับ ใช้เครื่องมือก็คืออุปกรณ์ต่างๆเนาะในการทำให้ผลิต ผลิตภัณฑ์ที่เป็นธรรมชาติเนี่ย วัตถุดิบที่เป็นธรรมชาติเนี่ย สามารถนำมาขึ้นรูปได้ นะก็ อาศัยเครื่องมือต่างๆนะครับ จากนั้นเราก็มาขึ้นรูป ขึ้นรูปกันทอเนาะถ้าเป็นไม้ไผ่เราก็มีการจักตอกนะครับ จากนั้น ก็มาเหลาเนาะจากตอกเสร็จก็ เหลาตากแห้งหรืออาจจะใช้อุปกรณ์อย่างอื่นที่มันง่าย นะครับ เมื่อเราได้ ได้เสร็จปุ๊บเราก็มา ขึ้นรูปผลิตภัณฑ์ นะครับ ข้อดีของเครื่องจักสานที่เราสานด้วยมือเนี่ยก็คือเครื่องจักสานไทยในพื้นที่ต่างๆนะครับ มันก็จะเป็นเอกเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นของเขาเนาะซึ่งความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นของเขาเนี่ยมันก็ทำให้เกิดมูลค่า นะมูลค่าที่สูงนะครับ ดังนั้นนักท่องเที่ยวหรือ ผู้ที่นิยมในการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นธรรมชาติ ก็จะมีกลุ่มที่มีความนิยมอยู่ เขาก็อยากใช้เครื่องผลิตภัณฑ์ที่มันเป็น วัสดุธรรมชาติ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เป็นวัสดุธรรมชาติ บางชนิดก็มีความคงทนนะอยู่ได้นานนะครับ บางชนิดก็เป็นของสวยงามในการใช้งานต่างๆนะ ดังนั้นในการเก็บรักษาปัญหาหนึ่งที่เราเจอบ่อยในเครื่องจักสานก็คือ เครื่องจักสานจะเกิดเชื้อรานะครับ ปัญหาเชื้อราต่างๆที่จะตามมาระหว่างการ ขึ้นรูปหรือการแปรวัตถุดิบ นะครับ ก็จะเจอตัว เชื้อราเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ ดังนั้นในการจะเก็บวัตถุดิบมันก็จะมีส่วนใหญ่เขาจะเก็บวัตถุดิบ โดยเอาไปทำความสะอาดนะครับ ก็คือเอา เครื่องจักสานเนี่ยที่ได้เนี่ยไปทำความสะอาด แล้วไปเก็บในที่มิดชิด นะเก็บ ในถุงพลาสติก นะอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ที่ช่วยได้นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือห่อด้วยวัสดุกระดาษนะที่ไม่มีฤทธิ์เป็นกรด วางไว้ ที่ห้องนะครับ ไม่เบียดเสียดกันเกินไป ไม่ให้เกิดความชื้นนั่นเองนะครับ เครื่องจักสานส่วนใหญ่ ก็ มีความเปราะบางนะครับ เวลาเราเก็บรักษาหรือเอาไปซ้อนกันก็อาจจะ เก็บรักษายากนิดหนึ่ง ก็อาจจะต้องเอาไป ไม่ให้มันชิดกันเกินไป หรือทับกันเกินไป ไม่งั้นมันอาจจะมีการผิดรูป นะว่า ว่าเครื่องจักสานเราเนี่ย รูปมันก็จะ เปลี่ยนไปแตกต่างไป จากของเดิมที่ที่เราทำนะครับ อันนี้ก็คือเป็นรูปผลิตภัณฑ์เครื่องจักสานนะครับ ก็จะเห็นว่าในประเทศไทยของเรามีเครื่องจักสาน เยอะมาก ผลิตภัณฑ์เยอะมากนะครับ มีทั้งชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ นะ บางชิ้น หรือบางพื้นที่เขาสามารถทำผลิตภัณฑ์ที่เป็นลักษณะที่มันสวยงาม ก็สามารถจำหน่ายส่งออกไปนอกประเทศได้ นะ หรือบางพื้นที่ก็ขายเป็นสินค้าที่เป็น โอท็อป นะครับ ก็สามารถ ขายได้ดีเช่นเดียวกัน ก็ขึ้นอยู่กับเอกลักษณ์ ลักษณะเฉพาะตัวของเขาด้วยนะครับว่าที่มาที่ไปของเขาเป็นยังไง ผลิตจากวัตถุดิบอะไรบ้าง มูลค่าของเขา ความสวยงามต่างๆนะครับ ผมจะมาพูดถึงปัญปัญหาแล้วกันนะครับ ว่าปัญหาของเครื่องจักสานจริงๆ เครื่องจักสานที่เราใช้เนี่ย จะเห็นว่าจากรูปนะครับ เมื่อเรานำมาสานแล้ว ถ้ามันมีความชื้นเข้ามา เครื่องจักสานตัวนี้จะเกิดเชื้อราขึ้นทันที ซึ่งเมื่อเกิดเชื้อราขึ้นแบบนี้ เราไม่สามารถใช้งานเขาได้ ถ้าเราไปทำต่อ มันก็ไม่สวยงามนะครับ ดังนั้นผมก็เลยจะ เอาตรงนี้ครับ แก้ปัญหาว่าไม่ให้มันเกิดเชื้อราในผลิตภัณฑ์ของเรา เพื่อที่เราจะได้ เอาเครื่องจักสานเนี่ยครับ ไป เพิ่มมูลค่าหรือไปขายได้เลยเนาะ โดยที่ผลิตภัณฑ์ของเราไม่โดนถูกทำลาย จากเชื้อราตัวนี้นะครับ บางบางทีเราเราสานจักสานไปแล้ว แต่การจัดเก็บของเรา มันไม่ดี มีความชื้นเข้ามา ตัวนี้ก็ทำให้เกิดเชื้อราเช่นเดียวกันนะครับ นะเช่นเดียวกันเนาะ บางพื้นที่เขาอาจจะมีตู้อบลมร้อนนะครับก็คือเมื่อเราจักสานเสร็จเขาก็จะไปอบลมร้อนไล่ความชื้นเมื่อไล่ความชื้นเสร็จก็ไปเก็บในถุงพลาสติก ปิดให้มิดชิดแล้วก็ไปเก็บ ไว้ในที่แห้งไม่ให้โดนความชื้น นะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันโดนความชื้น ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็จะกลับมาเป็นเชื้อราเหมือนเดิมนะครับอันนี้คือข้อเสียของมันอีกวิธีหนึ่งที่เขานิยมใช้ก็คืออซื้อ แลกเกอร์มาทาอันนั้นก็กันได้ส่วนหนึ่งแต่แลกเกอร์มันมีราคามูลค่าแพงนะครับก็ทำให้ต้นทุนเราแพงขึ้นไปด้วยนะครับ อ่าวันนี้ผมจะมาแนะนำก็คือการป้องกันเชื้อราในเครื่องจักสานด้วยกรดเบนโซอิกนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอธิบายนะว่าทางด้านเคมีเขาเป็นยังไงก็ของกรดเบนโซอิกนะครับ น่าจริงๆกรดเบนโซอิกมันจะมีลักษณะเป็นผงสีขาวๆแบบนี้นะครับ ผงสีขาวๆหรือเราเรียกกันง่ายๆของกรด เบนโซอิกก็คือสารกันบูดนั่นเองหรือทางวิชาการเขาเรียกว่าวัตถุกันเสีย วัตถุกันเสียมันมีประโยชน์ยังไง กรดเบนโซอิกหรือวัตถุกันเสียก็คือ ป้องกันการเสื่อมเสียของอาหาร นะครับสามชนิดก็ได้แก่แบคทีเรีย ยีสต์และก็เชื้อราเห็นไหมครับจริงๆกรดเบนโซอิกก็คือวัตถุกันเสียเนี่ยเขาจะไปใช้ในอาหาร ซึ่งอาหารก็ ใช้ ในผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายมากนะครับ แต่ตัวนี้เราจะนำตัวนี้ครับมาใช้ในการ สำหรับเครื่องจักสานนะครับ นะมาดูประโยชน์ของเขาก่อนนะครับกรดเบนโซอิกก็คือเกลือเบน เบนโซเอตนะครับเป็นสารที่นิยม ใช้มากสำหรับวัตถุกันเสียในอุตสาหกรรมหลายชนิดทั้งเครื่องดื่ม น้ำผลไม้ ของหมักดอง รวมถึงใช้สำหรับรักษาคุณภาพของเครื่องสำอางยาสีฟันต่างๆไม่ให้มันเกิดการเน่าเสียหรือเสียหายนะครับ ก็ เอามาใช้ ประโยชน์ของมันนะครับแต่ซึ่งเขาก็มีอย.ในการควบคุมการใช้งานของเขาอยู่สำหรับผลิตภัณฑ์ที่เป็นเป็นอาหารแต่ของเราก็คือผลิตภัณฑ์ของเรามันไม่ใช่อาหารเราก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งการใช้ได้มันก็มีปริมาณที่ ที่พอเหมาะสำหรับการใช้งานนะครับเพราะว่า ถ้าเรารับกรดเบนซิกเข้าไปมากๆมันก็จะมีผลต่อร่างกายเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงเมื่อเรารับสารตัวนี้เข้าไปเราจะ เกิดอะไรขึ้นนะครับ มาดูการเปลี่ยนแปลงทางด้านของสารก่อนนะครับว่า สารของเขาตัวตัวนี้มันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างจริงๆมันสามารถเปลี่ยนแปลงหรือละลายได้หรือเปลี่ยนสถานะได้นะครับ ทางกายภาพเนาะก็คือมันสามารถละลายน้ำได้นั่นเองหรือเปลี่ยนเป็นน้ำได้นั่นเองนะครับจากผงกลายเป็นน้ำได้นะครับส่วนในทางเคมี มันอาจจะเกิด การเป็นสนิมการเผาไหม้หรือการ จุดไฟ ได้เช่นเดียวกันเราก็สามารถสารเนี้ยถ้าเราไปในทางเคมีเราไปเผา ก็ได้ นั่นเอง นะมันก็จะการเปลี่ยนรูปเป็นอย่างเป็นสารอย่างอื่นไปนะครับเป็นรูปอื่นไป สมบัติของเขาก็คือมันจะเป็นผงหรือเกล็ดสีขาวนะครับสำหรับ กรดเบนซิกเนาะก็คือมันสามารถละลายในน้ำ สำหรับ อยู่ในรูปของกรดนั้นจะละลายในน้ำ ได้น้อยมากประสิทธิภาพสูงในรูปของกรดไม่แตกต่าง จึงเหมาะที่จะใช้กับผลิตภัณฑ์อาหารที่เป็นกรดสูง มีความเป็นกรดเป็นเบสต่างๆมีความเป็นกรดเป็นเบสต่างๆ การได้รับ กรดเบนซิกและกรดเบนซิกเข้าสู่ร่างกายเนาะถ้าเรา รับกรดตัวนี้เข้าไปมันจะมีผลยังไงบ้างเนาะครับอ่ะเราก็มาดูว่า บริโภคได้รับกรดเบนซิกหรือกรดเบนซิกเนาะจากการบริโภคอาหารเข้าไปเช่น อ่าแล้วก็เครื่องดื่มประเภทขนมของหวาน มีไอศครีมโยเกิร์ตปรุงแต่ง ผสมรสผลไม้อะไรพวกนี้ ฤทธิ์ของมันก็จะไปยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ได้ อ่ามันสามารถแทรกซึมเข้าไปในเซลล์จุลินทรีย์และออกฤทธิ์ยับยั้ง การสร้างเอนไซม์และการทำงานของเอนไซม์ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็น กรดเบนซิกเนาะครับ ถามว่าเมื่อถ้ามันเข้าสู่ร่างกายในปริมาณที่น้อย ร่างกายมีการขับสารตัวนี้ออกไหมร่างกายมีการขับสารตัวนี้ออกนะครับก็คือเมื่อเรารับรับสารตัวนี้เข้าไปแล้ว มันก็จะขับ ร่างกายก็จะขับสารตัวนี้ออกมานะครับ อันนี้คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ที่เข้าสู่ร่างกายของเราอยู่แล้วในชีวิตประจำวันของเราก็เช่น น้ำอัดลมนะครับ น้ำอัดลมต่างๆของหมักดอง ของหมักดองต่างๆยาสีฟัน ผลไม้ดองต่างๆพวกนี้มันจะใช้วัตถุกันเสียทั้งสิ้นนะครับก็คือกรดเบนโซอิกนั่นเอง แต่ก็คือเขาใช้ในปริมาณที่น้อยไม่มีผลต่อร่างกายนะครับ อันตรายอันตรายถ้าเรารับสารเบนโซอิกเข้าไปมากๆจะมีอันตรายยังไง จริงๆกรด เบนโซอิกถ้าเรารับเข้าไปปริมาณที่เยอะ ถ้าเยอะเช่นเราไปกินสารสารกรดเบนโซอิกตรงนี้ เข้าไป มันจะมีผลอะไรบ้าง ก็คือ เป็นพิษปานกลางกรดเบนโซอิกมีพิษต่ำทั้งกรดเบนโซอิกและกรดเซอร์บิกนะครับ มันจะเป็นพิษพิษต่ำดังนั้น ร่างกายสามารถขับสารพิษตัวนี้ออกได้อยู่แล้ว ครับจะไม่ค่อยมีอันตรายเท่าไหร่ถ้าเราไม่ได้ ไปรับสารตัวนี้โดยตรงหรือในใส่ปริมาณที่มันมากๆนะครับ ก็ยังถือว่าปริมาณน้อยอยู่ร่างกายก็จะขับออกทางด้านปัสสาวะนั่นเองนะครับ มาดูวิธีการป้องกันเชื้อราในเครื่องจักสาน ด้วยวิธีการใช้กรดเบนโซอิกนะครับ ขั้นตอนแรกคือเราต้องเตรียมชิ้นงานของเราก่อนไม่ว่าจะเป็น ชิ้นงานที่เราขึ้นรูปแล้วหรือเป็น ไม้ไผ่ ที่เป็นตอกที่เราจะ ทำเป็น ตอกแล้วที่มาใช้ในการจักสานก็ได้หรือจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราขึ้นรูปมาแล้วก็ได้ นะ ทำความสะอาดทั้งมันก่อน จากนั้นเตรียมสารละลายโซเดียมเบนโซเอตก็คือตัวนี้นะครับสีขาวๆเนาะ เมื่อเตรียมสารละลายสีขาวแล้วก็ เตรียมน้ำครับเตรียมน้ำน้ำในการทำละลายในอัตราส่วน หนึ่งกรัมต่อน้ำหนึ่งกิโลกรัม เนาะ ในถังพลาสติกก็ได้ครับถ้าเราต้องการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เยอะเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ ใหญ่ขึ้นก็เตรียมน้ำ แล้วแต่เนาะครับตามอัตราส่วนถ้าเราใช้น้ำห้ากิโลกรัมเราต้องใช้สารประมาณห้ากรัมขึ้นไป นะครับ จากนั้น เมื่อเราเตรียมสารละลายเสร็จปุ๊บเราก็นำสารละลายตรงนั้น ไปตั้งไว้ แล้วก็เอาชิ้นงานของเราที่เป็นเครื่องจักสานต่างๆนะครับลงไปแช่สารละลายโซเดียมเบนโซเอตเนาะเป็นเวลาอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อ เพื่อให้มันซึมเข้าไปในเนื้อของ ผลิตภัณฑ์ของเราก่อน เมื่อซึมเข้าไปในเนื้อของเราในผลิตภัณฑ์อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง แล้วจากนั้นนำไปผึ่งแดดให้แห้ง นะผึ่งแดดให้แห้งแล้วก็เอาไปขึ้นรูป หรือไป จักสานขึ้นรูปให้เป็นชิ้นงานเพื่อการจำหน่ายนะครับ จากนั้นเราก็เอาผลิตภัณฑ์ที่เราได้ติดสติกเกอร์เพื่อความสวยงามแล้วก็นำไปจัดเก็บหรือรักษา ดังนั้นการใช้กรดเบนโซอิกนี้ก็คือเป็นการยับยั้ง แบคทีเรีย เชื้อรานะครับไม่ให้มันเกิดการเจริญเติบโตในผลิตภัณฑ์ของเราถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเจริญเติบโตในผลิตภัณฑ์ของเรามันก็ทำให้เครื่องจักสานที่ที่เราทำมันเสียหาย มันไม่มีมูลค่านั่นเอง นะเดี๋ยวเราลองไป ทำ เตรียมสารละลายดูนะครับว่า เมื่อเราเตรียมสารละลายเสร็จปุ๊บเราลองไป แช่เครื่องจักสานดูว่าเมื่อเราไป แช่เครื่องจักสานใน กรดเบนโซอิกตัวนี้ แล้วเราไปตากแห้ง ตากแห้งเสร็จปุ๊บเราไปจักสาน นะครับ หรือถ้าเราเป็นผลิตภัณฑ์อยู่แล้วเราเตรียมสารละลายเสร็จปุ๊บเราอาจจะใส่ ใส่ขวดน้ำ ฟ็อกซี่นะครับไปฉีดชิ้นงานของเราก็ได้ นะแต่ในการฉีดฉีดเสร็จปุ๊บให้ให้สารมันซึมเข้าไปตัวในเนื้อของวัสดุก่อนเมื่อซึมเข้าไปในเนื้อของวัสดุเสร็จปุ๊บเราค่อย เอาไปผึ่งแดดให้มันแห้ง นะครับอย่าให้มันน้ำมันเกาะอยู่ตรงนั้นเนาะเมื่อผึ่งแดดให้แห้งเสร็จปุ๊บเราค่อยเอาผลิตภัณฑ์ตรงนี้ ไปจำหน่าย นะครับตามช่องทางต่างๆนะครับ นะเดี๋ยวเรา มาดูการเตรียมสารกันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยว ว่ามันจะมีขั้นตอนหรือกระบวนการยังไงในการเตรียมเตรียมสาร นะครับ โอเคครับผมก็จะจะข้ามไปที่การเตรียมสารนะครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมอาจารย์สุยงจะมาสาธิต การใช้กรดเบนโซอิกนะครับก็คือตัวนี้นะครับเราจะมา ใช้กรดเบนโซอิกปริมาณเท่าไหร่แล้วก็จะใช้ตัว แช่ของผลิตภัณฑ์เครื่องจักสานนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องเอาสารตัวนี้มาก่อนนะครับก็คือสาร เบนโซอิกนะครับ มาชั่งนะครับก่อนที่เราจะชั่ง สวมถุงมือให้เรียบร้อยนะครับผมขอสวมถุงมือก่อนนะครับ แป๊บนึงนะครับสวมถุงมือเรียบร้อยก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ โอเคเมื่อเราสวมถุงมือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถุงมือเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราทำการชั่งสารก่อนนะครับ สารเบนซินเนาะผมจะขอชั่งสารก่อนนะครับก็คือตัวนี้นะครับ เราจะใช้ก็คือ หนึ่งกรัมต่อน้ำหนึ่งกิโลกรัมนะครับ ของผมจะใช้ ตัวนี้คือน้ำผมใช้แค่ห้า ห้าร้อยมิลลิลิตร ก็คือครึ่งกิโลนะครับ จากนั้นเมื่อผมได้ได้ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับก็คือชั่งเรียบร้อยแล้วก็เราก็จะเอาตัวนี้มา เราจะ ผสมให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่เราจะมาคนใน บีเกอร์นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ เราเอาน้ำก่อน โอเคเมื่อได้ปริมาณที่พอเหมาะก็จะมีแท่งคนสารนะครับก็ คนสารไปก่อนนะครับให้สารละลายนะครับ เมื่อ เมื่อเริ่มสารเริ่มละลายเนาะเราก็คนให้มันละลายนิดหนึ่งนะครับแล้วเราก็เทใส่ตัวบีกเกอร์ใหญ่นะครับ หลังจากนั้นเราก็ คนบีกเกอร์ใหญ่ให้สารมันเข้ากันได้ได้นะครับ อาจจะต้องทิ้งเวลาไว้นิดนึงนะครับในการคนสารนะครับกว่า สารมันจะละลายนะครับ เพราะว่าสารตัวนี้มันละลายได้ที่อุณหภูมิห้องอยู่แล้วครับก็คือประมาณ ยี่สิบองศามันก็สามารถละลายได้ ส่วนตรงที่เหลือนี้ผมจะ ทยอย เอาเข้าลงไป โอเคครับเราได้ปริมาณที่ ที่พอเหมาะสำหรับของเราเนาะถ้าเราใช้ปริมาณเยอะเราก็ตวงปริมาณมันขึ้นมานะครับก็คือ หนึ่งกรัมต่อน้ำหนึ่งกิโลกรัมนะครับของสารตัวนี้ แล้วก็ คนให้มันเข้ากันให้เรียบร้อยนะครับ ผมขออนุญาตคน นิดหนึ่ง ซึ่งต้องรอมันทำละลายก่อนนะครับ เมื่อมันทำละลายเสร็จตอนนี้ยังยังไม่ทำละลายเนาะ ต้องอาจจะต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ ให้มันทำละลาย ตอนนั้นถ้าเรารอให้มันละลายนะครับ ถ้ามันละลายเสร็จปุ๊บเราก็เตรียมภาชนะ ไว้นะครับก็เอาใส่ภาชนะตรงนี้เนาะถ้าเราใช้ปริมาณเยอะ เราก็เตรียมน้ำ ตามปริมาณเช่นเราจะใช้น้ำประมาณห้าลิตร เราก็ต้องเตรียมสารให้เรียบร้อยคนให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เอามาเทใส่ ถังที่เราเตรียมไว้จากนั้นก็เอาผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องจักสานของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว ที่เราสานไว้ไม้ไผ่ต่างๆนะครับเข้าไปแช่แช่ในตัว ตรงนี้นะครับแช่ทิ้งไว้ แช่ทิ้งไว้ในที่นี้คือเราต้องแช่ทิ้งไว้ อย่างน้อย หนึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะครับ แช่ไว้แต่ถ้ามันเป็นตัวผลิตภัณฑ์ถ้าเราทำมาเป็นตัวผลิตภัณฑ์แล้ว ถ้ามันแช่ได้ก็ก็แช่ทั้งใบเลยก็ได้แต่ถ้าแช่ไม่ได้ เราอาจจะต้องใช้ พ็อกซี่ฉีดให้มันชุ่มนะครับแล้วก็รอให้มันเข้าเข้าเนื้อของตัวเครื่องจักสานจากนั้นเราค่อยไปผึ่งแดดให้มันแห้งนะครับ อ่าอันนี้ก็จะลดเชื้อราได้นะครับ จากนั้นเราก็ไปเติมแต่งสีสันให้มันสวยงามนะครับ อ่าก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรารออีกประมาณ สามสิบนาทีในการแช่ชิ้นงานของเราเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ